สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่บุ๋ม ได้ถ่ายคลิป มาเก็บมะนาวค่ะ เลยอยากเก็บ มาฝากทุกๆคนค่ะวันนี้ มะนาวต้นเดียวมันดกมากพี่บุ๋มก็เลย ถ่ายมาให้ทุกคนชมนะคะ มะนาวช่วงนี้ก็ตกลูกละ เจ็ดแปดบาทเลยนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว โลละร้อยห้าสิบเลยค่ะ แพงมากเลย อันนี้พี่บุ๋มจะให้ดูต้นมะนาวหนึ่งต้น อายุเขาน่าจะหลายปีนะคะแต่ว่าเขาให้ผลผลิตดีมากๆเลย ค่ะก็น่าปลูกมากๆเลยค่ะ อย่างอยู่สูงๆตรงนั้นเอาไม่ได้ แต่เขาแก่จัดลูกเขาก็จะ โตแล้วก็มันวาวนะคะ วันนี้พี่บุ๋มมาเก็บ ก็คือเอาไปไม่เยอะนะคะเอาแต่ลูกที่แก่ๆ อันนี้อยู่ที่บ้านสวน ก็เลยให้พาทุกคนมาดูความดกของมะนาว ต้นนี้ต้นเดียวค่ะ ก็คือ น่าปลูกมากๆเลย นี่ค่ะ โต ตรงโน้นเอาไม่ได้เพราะว่าต้องต้องใช้ไม้สอยเอานะคะดูว่า ต้นมะนาวถ้าเขาปลูกลงดินแล้วก็เราให้ปุ๋ยดีให้น้ำดีต้นเขาจะใหญ่มากค่ะนี่ นี่คือต้นเดียวค่ะนี่ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะพี่บุ๋ม ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วก็เลย อยากถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ อืมต้นมะนาว นี้พ่อของพี่บุ๋มปลูกไว้น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าหกปีแล้วค่ะ ดูดูข้างในนะคะ ลูกโตๆอืมน่าปลูกมากค่ะ วันก่อนพี่บุ๋มซื้อมะนาวห้ากิโลเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็เลย ปีนี้เลยวางแผนว่าจะปลูกมะนาวเพิ่มที่ บ้านสวนนะคะ จ้ะ นี่ค่ะต้นเดียวเลยนะ เดี๋ยวให้ดูไกลๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะต้นนี้ต้นเดียว ค่ะ ดกดกอันนี้เก็บไปสองรอบแล้วค่ะ อันนี้มาเก็บรอบที่สาม เอาไปใช้ช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์นี้ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ซื้อมะนาวแล้วเพราะว่า แพง <laughs> นี่ค่ะความดกของเขา ต่ำลงพื้นเลยค่ะก็มี ค่ะเข้าไปข้างใน ใต้ต้นเขาดกค่ะ ก็คือถ้าจะปลูกให้ได้อย่างนี้เนี่ยต้องเอาลงดินนะคะ ดูโคนต้นเขานะคะไม่ได้ใส่ปอก อ่าปอกส้วมหรือว่าใส่อะไรนะคะลงลงดินแล้วก็ให้ระบบน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ นี่ค่ะวันนี้ ไปถ่ายมาให้ทุกคนดูค่ะ ใครที่มีสวนมะนาวปีนี้ก็ น่าจะ น่าจะทำกำไรได้ดีอยู่ค่ะเพราะว่า มะนาวช่วงนี้ราคาสูง ค่ะนี่ค่ะ เก็บภาพมาให้ทุกคนดูค่ะ มะนาว นะส่วนทางโน้นเป็น ฝรั่งค่ะ ค่ะวันนี้ พี่บุ๋มถ่ายคลิป แบบยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าบางทีไม่มีเวลาตัดต่อคลิปนี้เลยคิดอยากจะ ถ่ายคลิปเดียว ไม่ต้องตัดต่อส่งให้เพื่อนๆที่ ติดตามช่องอารยาพาชมนะคะ อันนี้พี่บุ๋มปลูกตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะฝรั่ง ซึ่งกำลังให้ผลผลิตค่ะ เนื่องจากว่า เราเป็นสถานประกอบการนะคะโรงแรมร้านอาหาร ต้นทุน ค่า ผัก หรือว่าผลไม้อะไรต่างๆจะต้นทุนสูงมากนะคะนอกเหนือจาก ที่เราต้องซ่อมบำรุงหรือค่าน้ำค่าไฟที่แพงมากๆแล้ว ผักเนี้ยเวลาเราซื้อเราจะไม่ได้ ไม่ได้ใบกำกับภาษีนะคะมันเป็น ที่เราต้องเสียทั้งหมดเราจะไปลดหย่อน ภาษี มูลค่าเพิ่มไม่ได้นะคะ หรือว่าภาษีเงินได้ปลายปีพวกผักพวก ผลไม้ค่ะไม่มีบินนะคะ ค่ะ เพราะงั้น ผู้ประกอบการที่มีร้านอาหารหรือบางที่ถ้ามี ที่ดินหรืออะไรแล้วก็สามารถปลูกผักสวนครัว นะคะ เก็บผลผลิตในสวนไปก็จะลด ต้นทุนได้ค่ะ ค่ะ รายจ่ายเราน้อยเราก็จะมีกำไรเยอะค่ะ เนื่องจากว่า ค่าใช้จ่ายจิปาถะมันจะสูง ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีมะละกอด้วย ก็กำลังกำลังโตแต่ยังไม่ให้ผลผลิตค่ะ อื เดี๋ยวพาไปดูต้นพริกค่ะ ซึ่งเก็บผลผลิตไปแล้ว ต้นพริกอยู่ทางโน้น นะคะ ต้นพริก มะม่วงก็เก็บไปหมดแล้วนะคะ ซึ่งวันหลังพี่บุ๋มจะถ่ายคลิปมาให้ดูใหม่ว่าทำไมถึงได้ทำสวนค่ะ อ่ะ ค่ะ เบื้องต้นก็คือเราพนักงานเราเยอะ บางวันเนี่ยเราไม่มีแขกนะคะ เราก็ต้อง ชวนแม่บ้าน ชวน พนักงานของเรา มา เที่ยวที่สวนแล้วก็ได้ทำงานไปด้วยกันกินข้าวไปด้วยกันนะคะ ที่บ้านสวนอารยาที่พี่บุ๋มลงไปหลายคลิปหลายตอน จ้ะ นี่ค่ะกำลัง เริ่มโตนะคะ ฝรั่งนี่ก็ประมาณ ห้าสิบต้นค่ะ ก็กำลังเริ่มให้ผลผลิต ค่ะ ค่ะอย่าง อย่างต้นนี้ก็ไว้ลูกเดียวค่ะ ถ้าต้นถ้าเขาโตขึ้นกว่านี้ เราก็จะสามารถไว้ลูกได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ได้ห่อแล้วนะคะ เพราะงั้น วันนี้เลยถือโอกาสถ่ายมาให้ดู ค่ะ ที่บุ๋มทำเกี่ยวกับโรงแรมนะคะ แล้วก็มีห้องอาหาร ก็เลยทำสวนเพื่อลดต้นทุนลดค่าใช้จ่าย ในบางสวน เดี๋ยววันหลังจะพาชมสวน อีกสวนหนึ่งที่อยู่ที่โรงแรมนะคะ เนื่องจากว่า เราจะใช้ผลผลิตที่ปลอดสาร เอาไปให้ลูกค้าในโรงแรมได้ ได้ทานค่ะ นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมที่บ้านสวน จากหลายๆคลิปที่ถ่ายไปอันนั้นเป็นมะพร้าว มะพร้าวก็จะนำไปทำกะทิแล้วก็เก็บผล ที่ อ่อนที่เอาน้ำไปขายนะคะ ไปขายเป็นลูกเลย ไปทำน้ำปั่นค่ะ วันนี้ บรรยากาศดีช่วงเย็นๆก็เลยได้เก็บบรรยากาศมา ให้ทุกคนได้ชมค่ะ ทางโน้นเป็นบ่อ บ่อปลาดุกนะคะ มีสระบัวด้วยค่ะ เป็นบ่อปลาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆค่ะ สวนจะเป็นประมาณยี่สิบหกไร่นะคะ ก็จะ ขุดบ่อแล้วก็เลี้ยงปลาเป็นบ่อธรรมชาติค่ะ ทางโน้นก็ปลูกมะพร้าวค่ะ ค่ะ สำหรับทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ พี่บุ๋มเก็บบรรยากาศวันนี้เป็นวันอังคาร ที่ หก มิถุนายนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไว้พี่บุ๋มจะถ่ายคลิปเกี่ยวกับการปลูกผักปลอดสารให้ทุกคนได้ชมอีกนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่ทำเกษตรทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปปลูกกล้วยหรือว่าคลิปอื่นๆติดตามชมในช่องพี่บุ๋มด้วยนะคะ อยู่ในหลายๆตอนและคลิปบ้านสวนด้วย ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ บรรยากาศบ้านสวนในวันนี้ หก มิถุนายน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยกำลังดีเลยค่ะ ภายในสวนก็เก็บผลผลิตไปเกือบหมดแล้วนะคะ มีมะม่วงค่ะ มะม่วงลิ้นจี่ มะพร้าวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีค่ะ ก็จะ ส่วนในบ่อปลานี่ก็จะเป็นปลานิลนะคะ มีปลานิลเยอะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆที่ทำเกี่ยวกับเกษตรนะคะ เผื่อผ่านมาทางโขงเจียมมาแวะชมสวนบ้านสวนอารยาได้ค่ะ งั้นพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามช่องอารยาพาชมของพี่บุ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ